ถ้าความหรูหรามีลายเซ็นเป็นของตัวเอง สิ่งนี้ก็คงเป็นตัวแทนอย่างสมบูรณ์แบบ วันนี้เราจะพาคุณมาดูใกล้ๆกับ Lexus LX 800 ปี 2026 SUV ระดับเรือธงที่ไม่ได้สร้างมาเพียงเพื่อทำให้ประทับใจ แต่สร้างมาเพื่อยกระดับความสบายระดับพรีเมียมให้สูงขึ้นกว่าเดิม เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก LX 800 มาพร้อมเอกลักษณ์ที่บ่งบอกว่านี่คือ Lexus อย่างแท้จริง หรูหรามั่นใจและทรงพลังกระจังหน้าแบบ Spindle Grille ดีไซน์ใหม่ดูกว้างขึ้น และกลมกลืนไปกับกันชนหน้าอย่างลงตัว ชุดไฟหน้า LED ดีไซน์คมเฉียบให้บุคลิกที่ดูจริงจังและน่าเกรงขาม แม้ขณะจอดนิ่งอยู่ก็ตาม เส้นสายด้านข้างที่คมชัดช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งและสง่างามในเวลาเดียวกัน ล้ออัลลอยขนาด 22 นิ้วพร้อมความสูงตัวถังที่เหมาะสมทำให้เห็นได้ชัดเจนว่านี่คือ SUV ที่พร้อมลุยได้ทุกที่ตั้งแต่ถนนหรูในเมืองไปจนถึงเส้นทางธรรมชาติที่ท้าทาย เข้าสู่ห้องโดยสาร นี่คือจุดที่ความหรูหราของ Lexus ฉายชัดที่สุดวัสดุภายในใช้หนังคุณภาพสูงเดินด้ายอย่างประณีตผสานงานไม้ตกแต่งที่เรียบหรูบรรยากาศภายใน จึงให้ความรู้สึกคล้ายเลาจน์ชั้น First Class มากกว่ารถทั่วไป แผงควบคุมด้านหน้ามาพร้อมหน้าจอคู่ แยกหน้าจอควบคุมระบบความบันเทิง และหน้าจอควบคุมระบบปรับอากาศหน้าจอหลักตอบสนองดีภาพคมชัดรองรับ Apple CarPlay Android Auto และคำสั่งเสียง เบาะนั่งให้ประสบการณ์แบบ สบายจริง ทั้งปรับไฟฟ้าหลายทิศทางมีระบบทำความอุ่นระบบระบายอากาศ และระบบนวดเบาะหลังโดยเฉพาะรุ่น Executive แบบสี่ที่นั่งรองรับการเอนราบพร้อมแผงควบคุมส่วนตัวและซันรูฟพาโนรามาที่ช่วยให้ห้องโดยสารโปร่งสบาย ที่นี่คือพื้นที่ที่คุณอยากจะใช้เวลาอยู่ให้นานที่สุด ด้านสมรรถนะการขับขี่ LX 800 ปี 2026 ใช้เครื่องยนต์ V8 Twin Turbo รุ่นปรับปรุงใหม่ให้แรงตอบสนองที่นุ่มนวลและทรงพลัง ทั้งในการขับทางไกลและการขับบนเส้นทางขรุขระ เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ต่อเนื่องและลื่นไหล ถึงแม้จะเน้นความหรูเป็นหลักแต่ LX 800 ก็ยังคงคุณภาพความเป็นรถออฟโรดไว้เหมือนเดิม ด้วยระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบเต็มเวลาโหมดขับเคลื่อนหลายรูปแบบช่วงล่างปรับอัตโนมัติและระบบ Crawl Control สำหรับลุยบนเส้นทางธรรมชาติ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน ถึงจะยังเป็นเครื่องยนต์ V8 แต่การปรับจูนเครื่องยนต์ใหม่และวัสดุน้ำหนักเบาช่วยให้ประหยัดขึ้นกว่าเดิมแม้จะไม่ได้ประหยัดที่สุดในกลุ่ม แต่ถือว่าเหมาะสมกับสมรรถนะและขนาดตัวรถ รุ่นย่อยและราคา Standard หรูหราครบเครื่องพื้นฐาน Luxury Package เพิ่มวัสดุภายในคุณภาพสูงและระบบเบาะพิเศษ F Sport ช่วงล่างแบบสปอร์ตและดีไซน์เฉพาะรุ่น Executive VIP แบบ4ที่นั่งสุดหรูมาพร้อมความสบายขั้นสุด ราคาจะแตกต่างกันตามภูมิภาคแต่ LX 800 อยู่ในระดับเรือธงพรีเมียมราคาอยู่สูงกว่ารุ่น LX เดิมอย่างชัดเจน สรุป Lexus LX 800 ปี 2026 คือคำตอบสำหรับคนที่ต้องการความหรูหรา ความทนทานและภาพลักษณ์ที่ทรงพลังในรถคันเดียว มันแข็งแกร่งสง่างามและถูกสร้างมาให้ใช้งานได้ยาวนาน ไม่ว่าจะเดินทางไกลหรือขับในเมือง ถ้าคุณต้องการรถ SUV ที่ไม่จำเป็นต้องประกาศความโดดเด่น แต่ทำให้ทุกคนรู้สึกถึง ระดับ ได้โดยไม่ต้องพูดอะไรเลย LX 800 คือคันนั้น รถ SUV หรูที่ให้ความรู้สึกดีทั้งตอนขับ และตอนนั่ง